ชั้นหนึ่งเนี่ยสามารถดื่มได้ฟรีจนถึงเที่ยงคืน โอ้โห ดื่มกาแฟให้ตาค้างไปเลยค่ะ ถ้าดื่มถึงเที่ยงคืนอย่างนี้ใครผมยาวชอบม้วนผมไม่ต้องเตรียมมาเลยนะ มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน ก็มีเครื่องดื่มให้ฟรี และยังมีอาหารเช้าฟรีอีก 30 วินาที ก็ถึงตลาด Ameyoko เลยทุกคน ถือว่าสะดวกสบายมากๆ
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนเลยในช่องเชื่อได้นะคะ
KINYUUD はいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิตเราจะมาแนะนำโรงแรมใจกลางอูเอโนะ
上野
นั่นก็คือโรงแรมนี้เลย Hotel Wing International
ウィンインターナショナル。
นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูเลยว่าบรรยากาศโรงแรมเป็นยังไง ดียังไง และสะดวกสบายมากแค่ไหนก่อนอื่น ไปดูในโรงแรมก่อนเลยดีกว่า ไปกันเลย
はいよ、来ました。
ไปทุกคนก่อนอื่นไปเช็คอินกันก่อนเลยนี่ทางเข้าโรงแรมนะคะ เหมือนเป็นประตูทึบนะ พอเข้าไปปุ๊บเจออีกหนึ่งบานยังไม่ถึง นี่พอเข้ามาแล้วดูบรรยากาศเด็กกว้างขวาง โปร่งโล่งมาก ไป เดี๋ยวมิจิเข้าไปเช็คอินก่อน นี่ทุกคนเวลาเราเข้ามาในโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือบรรยากาศของชั้นหนึ่งตรงโน้นคือจุดเช็คอินนั่นเองเป็นล็อบบี้ตอนนี้มิจิก็เช็คอินอยู่ ส่วนตรงนี้ระหว่างที่เรายืนรอนี่ค่ะเขาจะมีเครื่อง กาแฟตู้กดกาแฟชาอะไรเงี้ยเป็นเครื่องดื่มนั่นเองทุกคนสามารถที่จะดื่มได้ฟรีนั่นเอง ชั้นหนึ่งเนี่ยสามารถดื่มได้ฟรีจนถึงเที่ยงคืน ตั้งแต่เราเช็คอินบ่าย 3ใช่ไหมก็มาดื่มได้ฟรีจนถึงเที่ยงคืนดูสิ โอ้โหดื่มกาแฟให้ตาค้างไปเลยค่ะ ถ้าดื่มถึงเที่ยงคืนอย่างนี้ไปเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูในห้องของเรากันบ้างดีกว่า นี่ถึงแล้วชั้น 14 สวยมากเป็นซากุระ ไป เดินไปที่ห้องกันเลย นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือห้องของเรานั่นเองเดี๋ยวกี้จะมารีวิวให้ดูว่า ห้องของเราจะเป็นยังไงอันนี้นี่เริ่มก่อนเมื่อกี้กิ๊กเปิดประตูเข้ามา ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับเตียงก่อนเลยนะคะ เตียงสามารถนอนได้2คนนะคิดว่าถ้ามีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย3 4 5 ขวบอะไรเงี้ยก็สามารถนอนด้วยได้นะถือว่าเตียงก็ใหญ่เหมือนกัน แล้วบนหัวเตียงมีปลั๊กด้วยทุกคน มีปลั๊กมีไฟมีตรงนี้สามารถที่จะวางพวกโทรศัพท์อะไรไว้ได้ด้วยนะถือว่าดีมากๆ แล้วห้องนี้ดีตรงนี้ทุกคนดูสังเกตได้ว่าใต้เตียงสามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางได้เห็นไหมสไลด์เข้าไปแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเตียงแบบนี้เนี่ยเวลาที่แบบนักเดินทางนักท่องเที่ยวอย่างเรา มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบเล็กมีกระเป๋าหลายๆใบ จะได้ไม่ต้องวางเกะกะนั่นเองนะคะ สามารถใส่ใต้เตียงได้คิดว่าอันเนี้ยเป็นไอเดียดีมากๆนั่นเอง ตามต่อมาด้วยตรงนี้ นี่ปลายเตียงนั่นเองทุกคนจะเป็นโต๊ะแบบนี้นั่นเองแต่โรงแรมนี้นี่คือ perfect มากเลยนะเขาใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆข้างล่างเมื่อกี้ตรงชั้นหนึ่งเขามีกาแฟมีน้ำอะไรให้แล้วใช่ไหมนี่ห้องนี้มีไดร์เป่าผมและที่สำคัญนี่ใครผมยาวชอบม้วนผมไม่ต้องเตรียมมาเลยนะไม่ต้องขนมาจากไทยมีเครื่องม้วนผมให้ด้วยโอ้โหดีมากอิจฉามากเลยนะกิ๊กเนี่ยไม่มีตรงไหนให้ม้วนเลยนะเนี่ยกิ๊กไม่สามารถจะใช้เครื่องนี้ได้เลย
<laughs> ไม่ต้องใจนะ
ไม่ต้องใช้ส่วนตรงนี้ก็จะมีกาต้มน้ำร้อนแก้วแล้วก็กระดาษทิชชู่แล้วก็นาฬิกานั่นเองนะคะส่วนโต๊ะนี่ถือว่ากว้างขวางใครที่จะแบบทำงาน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถวางได้ แล้วตรงโต๊ะนี่ขนาดโต๊ะนี้เนี่ยมีเก้าอี้ด้วยนะ เอาไว้นั่งก็ได้ นี่แบบนี้ พอนั่งปุ๊บจะชาร์จแบตก็ได้เพราะว่ามีทั้ง USB แล้วก็มีทั้งปลั๊ก2ปลั๊กเลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับพวกรีโมทโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีโทรทัศน์ไว้ปลายเตียงด้วยนะคะ ดีมากไม่ต้องแบบเอียงดูอะไรอย่างงี้นะ อยู่ปลายเตียงกำลังพอดีเลย ข้างล่างจะเป็น safety box แล้วก็ตู้เย็น ตามต่อมาด้วยตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมพื้นที่เนี่ยถือว่ากว้างเหมือนกันนะ พื้นที่นี่ถือว่ากว้างมากๆเดี๋ยวกิ๊กลองนั่งเลยไหม ป๊บนอนเลยไหม
おやすみ。
ยสมีไม่ใช่ เราไม่ได้นอนพื้นแบบนี้ กว้างมากทุกคนสามารถนอนได้ใครอยากจะนอนพื้น มาถึงห้องแล้วเมาไม่ไหวขึ้นเตียงไม่ไหวนอนพื้นก็ได้นะ ไม่ว่ากัน นี่เข้ามาตรงนี้ ก่อนอื่นจะเจอกับกระจกก่อนกระจกบานใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วสังเกตไหมอันนั้นขนาดกิ๊บวางของไว้แล้วนะกระเป๋าเดินทางใบเล็ก แล้วก็กระเป๋าใส่ของนู่นนี่เนี่ย วางไว้เนี่ยก็ไม่เกะกะด้วยทุกคน และใครมีเสื้อผงเสื้อผ้าสามารถวางแขวนไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่มีสเปรย์ดับกลิ่นให้ด้วยที่กิ๊กรีวิวทุกโรงแรม โรงแรมนี้ก็มีเช่นเดียวกันเอาไว้ฉีดแบบเสื้อผงเสื้อผ้าใครแบบไปร้านยากินิคุไปร้านดื่มอะไรอย่างเงี้ยเหม็นเสื้อผ้าเหม็นกลัวว่าจะเหม็นไม่มีเวลาซัก ฉีดไว้ตอนกลางคืนฉีดปุ๊บตากไว้ หายแน่นอนตื่นเช้ามานี่คือไม่มีกลิ่นเลย ส่วนตรงนี้นี่เปิดเข้ามา ป๊าบข้างในนี้จะเป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนั่นเองค่ะทุกคนบรรยากาศถือว่ากว้างขวางมากเลยนะนี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้คือบรรยากาศของห้องน้ำนั่นเองนะคะทุกคนพอเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำปุ่ม automatic อะไรเงี้ยตรงนี้ก็อุ่นด้วยชักโครกอุ่นเช่นกัน ส่วน amenity มีให้ครบแปรงสีฟันอะไรมีให้ทุกอย่างเลย แก้วผ้าขนหนูก็มีไว้ให้ที่สำคัญมีอ่างด้วย นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน สะดวกสบายแบบว่า เอ้ย โรงแรมแบบนี้ ราคาแบบนี้อยู่ใจกลางอูเอโนะแบบนี้ จะมีห้องน้ำหรือเปล่า จะต้องไปอาบห้องน้ำรวมหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลย สามารถอาบน้ำในห้องได้นั่นเองนะคะ นี่ บรรยากาศก็มีประมาณนี้ ส่วนแชมพูครีมนวดแล้วก็สบู่ต่างๆ ก็มีให้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องเตรียมมานั่นเองนะทุกคน เป็นยังไง บรรยากาศประมาณนี้ ชั้นหนึ่งก็มีกาแฟของเราบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชั้น2 ชั้น2มีมุมให้เอาเครื่องดื่มด้วยที่สำคัญ ฟรีนั่นเอง ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น2เลยดีกว่าไป นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้น2เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้น2นี่พอมาถึงปุ๊บก็จะมีไมโครเวฟด้วย เวลาซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ จะมาเวฟที่นี่ก็ใช้ฟรีนั่นเอง แล้วดูป้ายนี้ นี่เครื่องดื่มตั้งแต่บ่าย 3ถึง2ทุ่มชั้น2ดื่มฟรีนั่นเองไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นี่บรรยากาศห้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เรามากินอาหารเช้าก็กินห้องนี้ โรงแรมนี้มีอาหารเช้าให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอาหารเช้าให้ดูแต่ก่อนอื่นตอนนี้ เราไปดูกันก่อนว่าเครื่องดื่มที่เขาให้ฟรีมีอะไรบ้าง ดูดิบรรยากาศดีมากเลยเนาะ คนหนึ่งดูสิ กาแฟ ดูสิ มีหมดทุกอย่างเลยนะ ลาเต้ เอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ มอคค่า มีหมดเลย อันนี้นี่คือดื่มฟรี ดื่มไม่อั้น ดื่มเท่าไหร่ก็ได้ กี่แก้วก็ได้ ถือว่าดีมากๆเลยไม่พอ นี่จ้า เครื่องดื่ม ทุกคนดู เป๊ปซี่ น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล
โอ้มีเป๊ปซี่ด้วย
ดื่มฟรีหมดเลย มีเป๊ปซี่ก็ดื่มฟรี น้ำเมลอนก็ดื่มฟรี ดีมากเลย เห็นไหม อันนี้จะดื่มกี่แก้วก็ได้นะ แค่มาหยิบตรงนี้ แก้วก็มีให้ ใครจะกินกาแฟใส่น้ำตาลนมมีให้หมดเลย อันนี้ดื่มฟรี ชั้น 2 ตั้งแต่บ่าย 3ถึง 2 ทุ่ม แต่ถ้าใครอยากกินดึกกว่านั้น ไปที่ชั้น 1 ถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ
น้ำแข็งฟรีด้วย
และตรงยังไม่หมดตรงนี้มีน้ำแข็งฟรี สมมติอันนั้นเป็นกาแฟร้อนใช่ไหมอยากกินกาแฟเย็นมาใส่น้ำแข็งตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะซื้อเครื่องดื่มมาอยากได้น้ำแข็งไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อน้ำแข็ง ที่นี่มีน้ำแข็งให้ฟรีเช่นเดียวกัน ถือว่าบริการที่นี่นี่คือดีมากๆเลยนะ แล้วก็ทุกคนทุกห้องใครจะพักห้องแบบไหนก็แล้วแต่ในโรงแรมนี้สามารถมาดื่มได้ฟรีนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่พอโรงแรมนี้ไม่ว่าจะพักห้องแพงสุดห้องถูกสุดจองมาแบบไหนจองผ่านอะไรมาก็แล้วแต่มีอาหารเช้าให้ฟรีด้วยนั่นเองเป็นขนมปังให้ฟรีนั่นเองนะคะ โอเคทุกคนอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปหมดแล้ว
โอเค
location ที่นี่คือดีมากๆโรงแรมนี้คือบริการดีมากเลยนะตั้งแต่ตอนที่เราเช็คอินเข้ามาก็คือมีเครื่องดื่มให้ฟรีแล้ว
ね
แล้วพอเข้ามาอันนี้ก็คือห้องเห็นไหมนี่คือเรานั่งอยู่บนเตียงกว้างขวางมากทุกคนและยังไม่พอมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำในตัวนั่นเองนะคะที่สำคัญชั้น2ก็มีเครื่องดื่มให้ฟรีและยังมีอาหารเช้าฟรีอีก
ね
ดีมากๆเลยนะนี่คือบริการแบบว่าล้ำเลิศให้แบบสุดๆให้กับลูกค้าแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวและที่สำคัญบ่อยครั้งหนึ่งโรงแรมนี้มีชื่อว่า
すごいね。ホテルウィングインターナショナル。
Hotel Wing International นั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าเดินข้ามถนนไปเนี่ย30 วินาทีก็ถึงตลาด Ameyoko เลยทุกคน
ね。うん。
ถือว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็เดินไปซ้ายมือ1นาทีก็ถึงเซเว่นเลย
セブン。
เซเว่นและที่สำคัญเดินทางสะดวกโดยการเดินไป3นาทีก็ถึงสถานีรถไฟอูเอโนะ
上野。
นั่นเองนะคะดูใจกลางเมืองอยู่ใจกลางอูเอโนะขนาดนี้หาของกินก็ง่ายเดินทางก็สะดวกจะไปเที่ยวอะไรก็ง่ายนั่นเองนะถือว่ากิ๊กกับมิจิเนี่ยเราแนะนำมากๆและที่สำคัญก็คือ
おお、สุดยอด
Wi-Fi โรงแรมนี้เร็วแรงมาก
เร็วมาก
เร็วมากสามารถดู YouTube ดูหนังได้แบบสบายๆเลยทุกคนมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายคิดว่าหลายๆคนอยากที่จะรู้ก็คือราคาห้องนี้อยู่ที่เท่าไหร่แต่หลายๆคนอาจจะเห็นจากปกไปแล้วนะเพราะปกเราก็เขียนไปแล้วด้วยนะ
ราคา <laughs> まあね。
แต่เราเดี๋ยวเราบอกอีกครั้งหนึ่งเราสองคนจองมาในราคาเพียงแค่
5,000円。
5,000 เยนตีเป็นเงินไทยก็คือ 1,500 บาท
1,500 บาท
ต่อ 2 คนนะ รวมอาหารเช้ารวมเครื่องดื่มฟรีเนี่ยแล้วพักได้ทั้งหมด 2 คนนั่นหมายความว่าตกคนละ
750 บาทเนี่ย
750 บาทนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห
โอ้โห
750 บาทได้ขนาดนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆ
ถูกมาก
แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยช่วงนี้โควิดหรือเปล่าเป็นราคาพิเศษนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆอะราคาช่วงปกติอะก็ถือว่าไม่แพงนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 พันเยนก็ประมาณ 2,000 2,200 บาท 2,300 บาท ต่อ 2 คนเหมือนกัน แล้วได้อาหารเช้าด้วยได้เครื่องดื่มด้วยนั่นเอง
ね
ถือว่าถูกมากๆสำหรับใครที่มีแผนจะมาเที่ยวอูเอโนะอีก
โอเคよね。
แล้วอยากที่จะรู้ว่าถ้ามาเที่ยวนอกจากที่พักดีๆแบบนี้ย่านอูเอโนะแล้ว มีร้านอาหารที่ไหนดี หรือว่าจะไปซื้อของที่ไหนดี ร้านไหนถูกๆเพราะร้านของเยอะแยะมากมาย เราทำรีวิวไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมไปดูรีวิวต่อไปได้เลย ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนไม่ต้องไปหาอะไรแล้ว เราจบครบในคลิปวิดีโอไว้ให้เรียบร้อย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บายบา
บ๊ายบาย
ย。